ความคล่องตัว Agility คือ ความสามารถของร่างกายที่จะมีการบังคับควบคุมการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้ด้วยความรวดเร็วในการตอบสนอง
Agility Training คือการพัฒนาความสามารถของสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาในด้านความคล่องแคล่วว่องไว จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว มีการตอบสนองต่อระบบประสาทการสั่งการได้ดี และเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในหลาย ๆ ส่วน ซึ่งการฝึกจะมีควบคู่กัน เนื่องจากจะทำให้มีการส่งผลต่อสมรรถภาพของร่างกายในการเคลื่อนไหว และการตอบสนองต่อกีฬาอย่างรวดเร็ว
เช่น การกระโดดปัดลูกฟุตบอล การกระโดดบล็อกลูกวอลเลย์ ล้วนแล้วแต่อาศัยความคล่องแคล่ว ความคล่องตัว จึงเป็นพื้นฐานของสมรรถภาพทางกายอย่างหนึ่งก็ว่าได้
เสริมสร้างความคล่องตัว ความคล่องตัวมีผลต่อประสิทธิภาพของการปฏิบัติกิจกรรมทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ต้องอาศัยการเปลี่ยนทิศทาง หรือเปลี่ยนตำแหน่งของร่างกาย ที่ต้องการความรวดเร็วและความถูกต้อง
เช่น การออกวิ่งได้เร็ว หยุดได้เร็ว และเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ฉะนั้น ความคล่องตัวจึงเป็นพื้นฐานของสมรรถภาพทางกาย และเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเล่นกีฬาหลายอย่าง เช่น บาสเกตบอล แบดมินตัน ยิมนาสติก ฟุตบอล วอลเลย์บอล และอื่น ๆ เป็นต้น
วิธีการฝึกความคล่องตัวที่เราจะนำเสนอในวันนี้มีอยู่ 5 รูปแบบ โดยได้กำหนดจุดเริ่มต้นกับจุดที่วางสิ่งของมีระยะ 5 เมตร โดยผู้วิ่งออกกำลังกายจะต้องวิ่งไปเก็บสิ่งของ 5 ชิ้น แล้ววิ่งกลับมา โดยการวิ่งจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบที่วางไว้
รูปแบบที่ 1 ผู้วิ่งประจำอยู่ที่จุดเริ่มต้น กรรมการให้สัญญาณ เมื่อกรรมการให้สัญญาณออกตัว จากนั้นให้วิ่งไปเก็บสิ่งของชิ้นที่ 1 และวิ่งกลับมาวางของชิ้นนั้น และวิ่งไปเก็บชิ้นที่ 2 ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ โดยจะต้องเก็บของทั้งหมด 5 ชิ้นให้ครบทั้งหมด
รูปแบบที่ 2 ผู้วิ่งประจำอยู่ที่จุดเริ่มต้น เมื่อกรรมการให้สัญญาณออกตัว ให้วิ่งไปและกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง 1 ครั้ง วิ่งไปเก็บของชิ้นที่ 1 แล้ววิ่งกลับมาวางของ ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนเก็บของครบทั้งหมด
รูปแบบที่ 3 ผู้วิ่งประจำการอยู่ที่จุดเริ่มต้น กรรมการให้สัญญาณ เมื่อกรรมการให้สัญญาณออกตัว ให้กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางจุดที่ 1 และจุดที่ 2 จากนั้นวิ่งไปเก็บของชิ้นที่ 1 นำกลับมาวางไว้ และวิ่งไปเก็บของชิ้นที่ 2 จนถึงชิ้นที่ 5 จนครบ
รูปแบบที่ 4 รูปแบบนี้จะเพิ่มระดับขึ้นมา โดยผู้วิ่งจะประจำอยู่ที่จุดเริ่มต้น เพื่อรอกรรมการให้สัญญาณออกตัว เมื่อกรรมการให้สัญญาณออกตัว หลังจากนั้นจึงวิ่งอ้อมกรวย2ครั้ง แล้วจึงไปเก็บของชิ้นแรก และกลับเอามาวางไว้ แล้วจึงวิ่งไปอีกครั้งเพื่อหยิบของชิ้นที่2 ทำแบบนี้จนครบ
รูปแบบที่ 5 ผู้วิ่งจะประจำการอยู่ที่จุดเริ่มต้น เมื่อกรรมการให้สัญญาณออกตัว จึงวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหนึ่งครั้ง วิ่งอ้อมกรวยหนึ่งครั้ง แล้วจึงค่อยวิ่งไปเก็บของชิ้นที่ 1 และจะต้องวิ่งไปกลับอย่างนี้ จนเก็บของจนครบทั้งหมด
ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกในการวิ่งเก็บสิ่งของ จะช่วยทำให้ร่างกายมีการเสริมสร้างความแข็งแรง มีการพัฒนาทางด้านการเคลื่อนไหว ความคล่องตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างจากการวิ่งเก็บของ จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาในการวิ่ง การกระโดด การหลบกรวย นั่นก็มีความแข็งแรงมากขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อส่วนนี้มีความแข็งแรงมาก การใช้ชีวิตประจำวันก็จะสะดวกมากเช่นกันรวมถึงกล้ามเนื้ออื่นๆที่ประสานไปด้วยกันอย่างแขน หลัง อีกด้วย ซึ่งในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่น การชกมวยที่ต้องคอยจับสังเกตคู่ต่อสู้ และต้องคอยหลบหมัด รวมถึงในการสวนกลับเช่นเดียวกัน รวมถึงการเดินหลบผู้คนในทุกวันนี้ก็ยังคงต้องใช้ความคล่องตัว จะเห็นแล้วว่าความคล่องตัวก็อยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเรารู้จักดูแล คอยฝึกฝน คอยออกกำลังกายอยู่เสมอ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี และใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น